โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบิลเนาะที่เราได้จัดกิจกรรมขึ้นมานะครับกับทางช่อง Richteam ของเรานี่แหละนะครับสำหรับบิลนี้นะครับก็แค่ดาวน์โหลดแอปนะครับลงทะเบียนเนาะก็สามารถรับ True Money Wallet คนละ3 True Money Wallet จากเราได้เลยนะครับซึ่งแอปนี้จะรองรับแค่ระบบปฏิบัติการ Android เท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นบิลนะครับของยอดวันที่9เนาะทั้งหมด21 คนด้วยกันนะครับทุกคนอันนี้ก็จะตัดยอดตอน5ทุ่มนะครับแล้วก็ของวันที่10นะครับก็มาอัปเดตในคลิปนี้ด้วยเลยละกันนะเพราะว่าเมื่อวานไม่ได้อัปเดตนะครับวันที่10ก็ทั้งหมด21 คนเหมือนกันนะครับที่ส่งมาเนาะ ก็นี่เลยนะครับก็เป็นบิลเนาะที่ผมได้โอนให้ทุกคนแล้วก็เอาไปโพสต์แปะไว้ในชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถไปเช็คไปตรวจสอบกันได้เลยนะครับ และคราวนี้นะครับในการทำกิจกรรมเนี่ยผมนะครับจะมีในส่วนเจ้าตัว Google Form นะครับให้ทุกคนกดจากลิงก์ด้านล่างเนาะทุกคนเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับเวลาที่ทุกคนส่งมาแล้วนะครับก็จะหลักๆเลยก็คือให้เราเนี่ยทำการแนบภาพมานะครับแล้วก็กรอกในส่วนของเบอร์ True Money Wallet มาแบบนี้นะครับผมก็จะทำการตรวจเช็คอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็จะทำการโอนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของแต่ละวันนะครับที่ทำการส่งมานะครับผมก็จะเช็คเนาะแล้วก็โอนให้เป็นรายคนไปเลยนะครับตัดยอดตอน5ทุ่มนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นยอดล่าสุดนะครับที่ส่งมานะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากรับ3 True Money Wallet ฟรีตรงนี้นะครับกิจกรรมง่ายมากๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ใต้ description เนาะก็ ให้เพื่อนๆเนี่ยกดมาตรงนี้นะครับเพื่อมาดูรายละเอียดเนาะผมจะแปะรายละเอียดไว้นะครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยหลักๆนะครับก็คือหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับเราก็กดไปที่แบบฟอร์ม Google Form ตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งในนี้เนี่ยก็จะมีรายละเอียดอยู่นะครับว่าเราเนี่ยต้องทำการดาวน์โหลดติดตั้งแอปนะครับลงทะเบียนแล้วก็แคปรูปมาส่งนะครับแล้วก็แนบเบอร์ wallet มาด้วยนะครับผมก็จะทำการโอนให้เนาะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็คนไหนนะครับที่ไม่รู้เนาะว่าจะดาวน์โหลดแอปยังไงหรือลงทะเบียนยังไงนะครับก็ให้ไปดูคลิปนี้ก่อนนะครับทุกคนคลิปอันนี้เนาะ ผมก็จะสอนไว้ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับทุกคนก็สำหรับตรงนี้ก็ Google Form นะทุกคนก็กดไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ตัดมาเรียบร้อยนะครับในส่วนของเจ้าตัว Google Form เนาะเวลาที่เราเข้ามาแล้วนะครับงานนี้จะรับได้3 True Money Wallet นะครับทุกคน สำหรับคนที่มี Android นะครับก็กดที่ลิงก์ตรงนี้ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่จิ้มไปเลยนะครับคราวนี้ในการดาวน์โหลดนะครับก็หลังจากที่เรากดลิงก์มาแล้วเนี่ย เจ้าแอปนี้นะครับจะเป็นแอปในการVJ มาไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีเกมให้เล่นเนาะแต่ว่าเราเนี่ยไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าแอปนี้เนี่ยมันเป็นแอปที่ Adult หรือว่า ค่อนข้างที่จะเป็นแนวผู้ใหญ่หน่อยนะครับแต่เราก็ไม่ต้องสนใจเนาะเราแค่มาทำการดาวน์โหลดแอปและลงทะเบียนเท่านั้นนะครับก็หาคำว่าดาวน์โหลดฟรีหรือว่าดาวน์โหลดได้เลยนะให้เรากดไปเลยนะครับนี่พอเรากดมาเรียบร้อยนะครับก็ให้เราเนี่ย ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ ซึ่งเจ้าตัวแอปนี้จะเป็นไฟล์ APK เนอะไม่สามารถเอาไป วางในเจ้าตัว Play Store ได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่มัน Adult หรือว่าเป็นแนวผู้ใหญ่นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไฟล์ APK ที่ปลอดภัยนะครับ ก็สามารถ ดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็กดเปิดไฟล์ขึ้นมา เพื่อให้เราเนี่ยทำการติดตั้งแอปต่อได้เลยนะครับก็กดติดตั้งไปเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ หัวข้อที่1เนาะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งแอปนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ หัวข้อที่2เนี่ยก็ให้เราเนี่ยครับทำการเปิดเข้ามาในแอปเพื่อลงทะเบียนเนาะกดรับรหัส OTP แล้วก็เอาตัวเลข 6 ตัวที่ส่งมาใน SMS นะครับมากรอกแล้วก็ตั้งรหัสผ่านนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็เวลาที่เราติดตั้งแอปเสร็จนะครับ ก็เปิดมาได้เลยนะครับ พอเปิดเสร็จปุ๊บก็ สังเกตนะครับ ตรงคำว่าลงทะเบียนเนาะก็ไปกดตรงคำว่าลงทะเบียนนะครับ จากนั้นก็กรอกเบอร์ของเราลงไปนะ ใส่ศูนย์ด้วยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรเนาะตรงนี้ จากนั้นก็กดขอรับรหัส OTP นะครับ พอรหัสส่งมาใน SMS ของเราแล้วนะครับ ก็ให้เราเนี่ย เอาตัวเลข 6 ตัวนะครับ มากรอกในช่องนี้เนาะพอกรอกเสร็จแล้วตัวเลข 6 ตัวก็ให้เราไปตั้งรหัสผ่านนะ ซึ่งรหัสผ่านก็จะประกอบไปด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่แล้วก็ตัวเลขนั่นเองนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราเนี่ยทำการ ทำทุกอย่างเสร็จแล้วดาวน์โหลดแอปลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ พอเราเข้ามาในตัวแอปนะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยสังเกตตรงนี้นะ นี่เลยนะครับ ให้กดมาตรงแถวแถว ตรงนี้นะคำว่าของชั้นตรงนี้นะครับ ด้านล่างตรงนี้แล้วก็แคปรูปมาเนาะเพื่อให้มันเห็นในส่วนของ ID ตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อแนบส่งมานะครับ ในการส่งเนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนส่งอีกทีหนึ่งนะครับ ในการสอนส่งนะครับ ก็นี่เลยกดตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่า add file อยู่นะทุกคนก็กด add file ไปนะครับ แล้วก็กด select file from your device นะครับ กดเลยนะครับ จากนั้นก็ผมก็จะไปเอารูปนะครับ เพื่อเอามาส่งแนบนะครับ ก็จะเป็นอันไหนเนาะเดี๋ยวผมหาก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นภาพหน้าจอหรือเปล่าลองกดเข้าไปดูนะครับ นี่อันนี้นะครับ ก็ กด ยืนยันติ๊กถูกนะครับ เพื่อแนบเนาะแล้วก็กดอัปโหลดนะครับ มันก็จะอัปโหลดไฟล์ส่งมานะครับ พออัปโหลดเสร็จปุ๊บนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะ จะขึ้นไฟล์แบบนี้นะครับ ทุกคนนี่แบบนี้เลย ก็ให้เราเนี่ย สุดท้ายให้เรามากรอกในส่วนของเบอร์ True Money Wallet หรือเบอร์หรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารในช่องนี้นะครับ แล้วผมเนี่ยก็จะทำการตรวจสอบ แล้วก็ตัดยอดตอน 5 ทุ่ม และทยอยโอนเงินให้กับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนี้และกันเนาะหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เนาะแล้วก็คืนนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตในส่วนของการหาเงินกันด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ